แปลงนี้คือโอกาสสำหรับนักลงทุน และผู้ที่กำลังมองหาทำเลทองทำธุรกิจ ที่ดินให้เช่า ขนาด 160 ตารางวา ตั้งอยู่บนถนนเมน นบ 1011 ย่านบางกรวย จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศคึกคัก การสัญจรตลอดทั้งวัน ด้วยผังเมืองสีส้ม สามารถพัฒนาได้หลากหลายธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านทำผม หรือร้านขายยา เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่เหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจ หรือขยายสาขาได้อย่างลงตัว พื้นที่โดยรอบเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ รายล้อมด้วยหมู่บ้านจัดสรร ตลาด วัด โรงเรียน และสถานที่สำคัญ ทำให้มั่นใจได้ว่า มีผู้คนรองรับธุรกิจได้ทันที การเดินทางสะดวกสบายสุดๆ เพียง 3 นาทีจากที่ดิน ก็สามารถเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกเข้าออกเมืองหรือไปยังโซนเศรษฐกิจต่างๆ ได้ง่ายและรวดเร็ว พร้อมด้วยสาธารณูปโภคครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ประปา ถนนรอบด้าน ใครที่กำลังมองหาทำเลทองสำหรับทำธุรกิจ นี่คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด เพราะที่ดินแปลงนี้จะช่วยสร้างทั้งโอกาส และมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้อย่างแน่นอน
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดเข้าชมพื้นที่ได้ทันที โทร 081-835-8862 หรือ Line Max 010808 หรือสแกน QR Code เพื่อเข้าชมที่ดิน อย่าพลาดโอกาส ลงทุนวันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง กับที่ดินให้เช่า ทำเลศักยภาพแห่งบางกรวยนนทบุรี